ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปาเทบริดรายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานสตาฟที่วิเคราะห์นักเตะในทีมของเขาดูออกถึงความเหนื่อยล้าที่โดมินิค โซโบสไลในเวลานี้เพราะนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลโซโบสไลออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกทุกเกมและรวมไปถึงเกมต่างๆที่แม้ว่าจะได้พักเป็นสำรองแต่ก็ยังต้องลงเล่นทำให้เขามีนาทีมากถึง 1,315 นาทีไปแล้วในสีเสื้อของลิเวอร์พูล ทำไมถึงดูออกว่าโซโบสไลกำลังเหนื่อย แน่นอนภาษากายในสนามเองก็บอกแบบนั้นเพราะหมอนี่ทำงานหนักเสมอในสนาม และวิ่งไล่บอลไปถึงกรอบเขตโทษคู่แข่งก็บ่อยครั้งและจากสถิติที่แสดงให้เห็นในช่วง 5 เกมหลังสุดของเขา เขามีการดวลกับคู่แข่งบนพื้น 26 ครั้งและชนะเพียงแค่ 3 ครั้งหรือ 11.5% เท่านั้น และในเกมกับซิตี้เขาชนะ 1 ครั้งจากการดวล 7 ครั้ง เป็นสัญญาณที่บ่งบอกแบบชัดเจนแล้วว่าเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องพักมันก็ต้องพักแล้วเขาไม่ใช่หุ่นยนต์แม้ตัวเองอยากที่จะลงเล่นตลอดทุกๆนัดแต่เขาคือคนที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในทีมเลยสุขภาพและความฟิตก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาเช่นกัน ในเกมกับซิตี้นี่ชัดเจนเลยว่าโซโบหมดแล้วจริงๆวิ่งตลอดตั้งแต่เริ่มเกมเชื่อว่าจากนี้เราน่าจะได้เห็นโซโบสไลนั้นอาจจะถูกถอดออกจากทีมบ่อยๆในช่วงท้ายเกมนะครับเพื่อให้เขามีร่างกายที่สมบูรณ์และฟิตถึงระดับ เมลสปอร์ตรายงานว่าเฟอร์กิล ฟาน ไดค์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์คือ2ผู้เล่นที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาชมมาตลอดนับตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ปชื่นชมทั้งคู่เป็นอย่างมากและบ่อยครั้งที่เรามักที่จะเห็นว่าเขาแสดงมันออกมามากแค่ไหนไม่ว่าจะในช่วงเวลาของการแข่งขันอยู่และหลังจบเกมฟาน ไดค์คือกองหลังที่เป๊ปต้องการอยากที่จะมีอยู่ในทีมเพื่อบัญชาเกมรับแบบที่ทำที่ลิเวอร์พูลในเวลานี้ ส่วนเทรนต์นี่คือฟูลแบ็กในแบบฉบับที่เป๊ปมองหามาตลอดในช่วง 3-4 ปีของเขากับซิตี้ และเขาลองพยายามมองหาและซื้อมาหลายต่อหลายคนแล้วก็ยังคงไม่ได้ในแบบที่เขามองเห็นในตัวของเทรนต์เลยแม้แต่คนเดียว หลายๆ ครั้งเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็มักที่จะแสดงความชื่นชมนักเตะลิเวอร์พูลเสมอหลังจบเกมเขาดูมีความสนิทสนมกับนักเตะบางคนด้วยเช่นกันนะครับ ในเกมกับแมนซิตี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยจริงๆว่าจังหวะสุดท้ายคือสิ่งที่นักเตะลิเวอร์พูลขาดหายไป ผู้เล่นหงแดงทำได้ดีมากในการเซตบอลเซตจังหวะในการเข้าทำเจ้าบ้านเรือใบสีฟ้าแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เกือบทุกครั้งในจังหวะพื้นที่สุดท้ายเสมอการขาดขาดเกินเกินนั้นแสดงให้เห็นว่านั่นคือสิ่งที่ลูกทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วนอีกหนึ่งจุดในเวลานี้ไม่มีใครปฏิเสธแนวรุกและความอันตรายในการเข้าทำของทีมลิเวอร์พูลแต่การเปลี่ยนโอกาสที่พวกเขาสร้างขึ้นให้เป็นประตูนั้นแทบไม่ได้น่ากลัวอย่างที่สร้างสรรค์ได้เลย และถ้าใส่ความเฉียบคมบวกกับการจบโอกาสในพื้นที่สุดท้ายได้มันจะยิ่งทำให้พวกเขาเข้าใกล้กับทีมที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง ถ้ามองในแง่ดีการเยือนเอติฮัดและทำได้แบบนี้และได้ผลเสมอแบบนี้สังเกตว่าหลังซิตี้ได้ประตูขึ้นนำพวกเขาจะเล่นรัดกุมมากขึ้นไม่ผลีผลามบุกแต่นี่มันฟุตบอลเกมที่ไล่ขย่มกันมากกว่านี้แล้วแพ้ยังมีให้เห็นมากมาย บิ๊กแมตช์คู่นี้ชวนให้รู้สึกสนุกยิ่งขึ้นตั้งแต่เห็นการจัดตัวโดยเฉพาะฝั่งซิตี้ที่หยอดขุนพลใส่ในแต่ละตำแหน่งได้อย่างโหดเหี้ยม เออร์ลิง ฮาแลนด์ ฮูเลียน อัลวาเรส ฟิล โฟเดน แบร์นาโด ซินวา เชเรมี่ โดกู โลดี้ มานูเอล อาคันจี คลายวอลเกอร์ รูเบน ดิอาส นาธาน อาเก้ เอเดซอน นี่คือชุดที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาส่งลงสนามในนัดนี้ใช้รูปแบบเซนเตอร์แบ็ก3คนดันอาคันจีไปยืนกองกลางร่วมกับโรดี้และตัวรุกจัดๆ4คนยืนเป็นแนวอยู่ข้างหลังหน้าเป้าฮาแลนด์ ไม่มีเก็บไม่มีกักแต่สิ่งที่น่าสนใจคือตัวสำรองของพวกเขาไม่เหลือคนที่จะลงมาเพิ่มมิติในเกมรุกเลยนอกจากออสการ์ บ๊อบดาวรุ่งวัย 20 ปีการเจ็บยาวของเควิน เดอบรอยน์ความไม่สมบูรณ์ของแจ็ค กรีลิชรวมทั้งการปล่อยโคพาวเมอร์ออกไปเมื่อประสานกับการจัดตัวรุกลงสนามแบบเต็มพิกัดทำให้โฉมหน้ากำลังสำรองของเป๊ปในเกมนี้เป็นอย่างที่เห็น การที่เป๊ปไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยแม้แต่คนเดียวตลอด 90 นาที และโดยเฉพาะหลังถูกยิงตีเสมอที่จำเป็นต้องเร่งเครื่องอีกก๊อกก็อาจจะด้วยเหตุผลนี้เพราะแม้เรี่ยวแรงจะถดถอยลงไปแต่เกมในสนามยังครองบอลได้และที่สำคัญคือข้างสนามไม่มีใครที่เป็นตัวเปลี่ยนเกม คล้ายกับเป๊ปเกมหมดหน้าตักเลยตั้งแต่ 11 ขุนพลตัวจริงขณะที่เจอร์เก้น คล็อปป์เลือกใช้เคอร์ติส โจนส์ลงสนามในแดนกลางร่วมกับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์และโดมินิค โซบอสไลเลือกใช้โจมาติบยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับเฟอร์กิล ฟันไดเลือกคอสตาซิมิคาสเป็นแบ็กซ้ายและเลือกดาร์วิน นูนเญซกับดิโก้ โชต้าลงเล่นก่อนหลุยส์ ดิอาซและโคดี้ กัคโป ไม่มีตรงไหนที่ผิดคาดในระดับต้องเลิกคิ้วโจนกับแรนกราเฟนเบิร์กคือ2คนที่ต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกันนัดต่อนัดอยู่แล้วแม้หลายคนจะเชียร์กราเฟนเบิร์กแต่โจนก็ได้รับความไว้วางใจจากคล็อปอยู่บ่อยๆแต่เกมนี้ไม่ใช่เกมที่ดีเท่าไหร่นักของเคอร์ติส โจนมีความลังเลไม่กล้าปล่อยบอลในบางจังหวะจนกลายเป็นออกบอลช้าและเสียการครองบอลเป็นหนึ่งในเกมที่เขาคงผิดหวังผลงานของตัวเองและว่ากันด้วยผลงานในสนามของกราเฟนเบิร์กที่เด่นขึ้นเรื่อยๆโจนคงต้องเหนื่อยทีเดียวกับการแย่งตำแหน่งตัวจริงหลังจากนี้ แดนกลางของลิเวอร์พูลเป็นรองเจ้าถิ่นด้วยจำนวนผู้เล่นของซิตี้มากกว่าในลักษณะ 4-3 แบร์นาโดกับอัลวาเรสขยับช่วยต่อเกมกับโรดี้และอาคันจีจ่ายบอลออกซ้ายขวาให้โฟเดนกับโดกูโดยเฉพาะฝั่งซ้ายที่ปีกเบลเยียนปั่นป่วนเกมรับทางขวาของหงแดงได้ต่อเนื่อง ลิเวอร์พูลเองก็เลือกที่จะเล่นอย่างรัดกุมไม่ผลีผลามเปิดหน้าแรกถ้าจะลองเปรียบเทียบกับสิ่งที่เชลซีทำในเกมเสมอ 4-4 ก่อนพักเบรกทีมชาติก็จะเห็นความแตกต่างในการเลือกใช้กลยุทธ์ของคนเป็นผู้จัดการทีมเพราะเกมนั้นสิงโตน้ำเงินครามของมาริโซ โปเชตติโนบุกใส่เหมือนมวยแลกหมัด แน่นอนแฟนลิเวอร์พูลก็คงมั่นใจในประสิทธิภาพเกม pressing ของทีมถ้าลุยใส่ซิตี้เลยก็น่าจะมีอะไรให้ลุ้นแบบได้เสียถ้าแย่งบอลได้ก็อยู่ในพื้นที่ทำประตูอาจจะทะลวงตะข่ายขึ้นนำไปก่อนหรืออาจจะเป็นฝ่ายที่เล่นได้ดีกว่าแต่ในทางกลับกันถ้าไล่บีบแย่งด้วยความเข้มข้นแล้วเอาไม่อยู่พื้นที่ด้านหลังที่เปิดโล่งก็จะกลายเป็นการเชื้อเชิญให้ซิตี้เล่นงานทันทีเหมือนกัน พิจารณาแล้วคล็อปคงเห็นว่าถ้าชวนทะเลาะลุยใส่ซิตี้เลยจะมีความเสี่ยงมากกว่า อย่าลืมว่ามันคือเกมที่เอติฮัดสเตเดียมซึ่งเจ้าถิ่นชนะรวดมา 23 เกมเข้าไปแล้วเป้าหมายที่ 1 คะแนนไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรทุกคะแนนมีความหมายและต้องวางแผนให้รอบคอบที่สุดเพื่อให้ได้คะแนนที่ต้องการนั้นมาการไปเยือนซิตี้แล้วได้ผลเสมอกลับมาไม่ใช่เรื่องน่าผิดหวังเราจึงได้เห็นลิเวอร์พูลเลือกเล่นแบบนี้คือยืนคุมพื้นที่ในแดนตัวเองจ้องหาจังหวะชิงบอลเพื่อตอบโต้กลับไม่ได้ขยับทุกคนขึ้นไปสูงไล่บีบเอาบอลตั้งแต่ในแดนคู่แข่งกองหลังดันแนวยืน high line กลางสนามอย่างเวลาเล่นกับทีมเล็ก เจอกับซิตี้ต้องละเอียดที่สุดแม้จะต้องเล่นในเกมที่ตัวเองไม่ถนัด อันที่จริงมันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับ 1 คือลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นแบบนี้บ่อยๆ 2 คือการที่ทีมซึ่งมีธรรมชาติเป็นเกมบุกจะเลือกใช้กลวิธีแบบตั้งรับแม้นักเตะหงแดงจะเคยเล่นแบบนี้มาบ้างแต่ก็ควรจะต้องมีการซักซ้อมทำความเข้าใจสำหรับเกมนั้นๆอย่างเต็มที่ถ้าว่ามันกลับเป็นช่วงที่ต้องเจอโปรแกรมฟีฟ่าเดย์พอดีกว่าทุกคนจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งก็แทบไม่เหลือเวลาเท่าไหร่ ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่เตรียมตัวมาพร้อมเต็มที่กับเกมรับอย่างนี้ไหมสำหรับเกมนี้อาจจะไม่ถึงระดับนั้น ใจผมย่อมอยากเห็นทั้งสองทีมเล่นแบบที่ตัวเองถนัดที่สุดกับซิตี้นั้นไม่ต้องห่วงเกมไหนก็เกมนั้นขุนพลของเป๊ปขึงเกมเปิดหน้าบุกเข้าใส่อยู่แล้วแต่กับลิเวอร์พูลน่าสนใจว่าถ้าพร้อมแลกแบบทีต่อทีฟูลแบ็กเติมเกมบุกขยับแนวหลังกลางหน้าขึ้นไปสูงกว่านี้จะกดดันซิตี้ได้ขนาดไหน อีกอย่างก็เป็นการวัดได้ว่าช่องว่างระหว่างทั้งสองทีมอยู่ในระดับไหน แต่เข้าใจดีถึงการเลือกกลยุทธ์ของคล็อปฟุตบอลลีกเอาความรู้สึกมาอยู่เหนือเหตุผลไม่ได้อย่าลืมว่าฤดูกาลที่แล้วก็ถูกถล่มกลับมา 1-4 เพราะฉะนั้นไปเยือนซิตี้ไม่แพ้ไว้ก่อนเป้าหมายนี้โอเคแล้วจะใช้วิธีการไหนที่ทีมมีโอกาสไม่แพ้มากที่สุดมันก็อาจจะต้องเป็นวิธีนี้ เล่นแนวหลังดันสูงโอกาสได้ประตูสูงแต่โอกาสโดนก็สูงตามไปด้วย ฤดูกาลยังอีกยาวไกลการลุ้นแชมป์สนุกเข้มข้นและลิเวอร์พูลก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยอย่างเต็มตัว ที่สำคัญผมคิดว่าผมมองเห็นอนาคตของลิเวอร์พูล 2.0 ของคล็อปป์มันจะยังไม่หยุดแค่นี้แน่ แต่จะยังไปต่อได้อีกจนอยากเห็นว่าเมื่อลงตัวที่สุดจะมีโฉมหน้าอย่างไร มันเป็นการไปต่อบนความมั่นคงแห่งการทำงานที่รอบคอบทุกภาคส่วน ตั้งแต่บนลงมาถึงล่าง ตั้งแต่ซ้ายไปจนถึงขวา ผมชอบวิธีที่ดำเนินมาของทีมรักและยังคงดำเนินไปในทิศทางนั้น รู้สึกถึงความตื่นเต้นที่ไม่เคยจางหายไปเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ